สวัสดีค่ะ จอยนะคะ จากร้านกระเป๋า Coach by imshopping ค่ะ วันนี้นะคะ จอยหยิบรุ่นนี้มารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ จริงๆแล้วเป็นรุ่นที่ออกมานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็มีหลายสีมากๆนะคะ แต่ว่าสีนี้คือจะเป็นสีที่เป็นสีคลาสสิก แล้วก็สีที่ขายดีที่สุดนะคะ ก็จะเป็นพื้นจะเป็นน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ แล้วก็หูเขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า bucket เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมด สาม ไซส์นะคะ ในตอนนี้คือจะมีไซส์เล็กนะคะ เป็น mini mini เนี่ยจะอยู่ที่ หก นิ้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ small นะคะ หรือว่าไซส์ S นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปด นิ้วค่ะ แล้วก็จะมีไซส์ใหญ่นะคะ ซึ่งไซส์ใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ สิบ นิ้วนั่นเองนะคะไซส์นี้จะถือว่าเป็นไซส์ที่ขายดีที่สุด เพราะว่าเป็นไซส์ที่ไม่เล็กที่แบบใส่อะไรไม่ได้เลย แล้วก็ไม่ได้ใหญ่เทอะทะจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นไซส์นี้จึงเป็นไซส์ที่ขายดีที่สุดของทางร้านนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะว่า bucket ไซส์ small แปด นิ้วเนี่ยใส่อะไรหรือว่าข้างในเป็นแบบไหนนะคะ เรามาดูที่สายของกระเป๋าก่อนนะคะ ก็จะมีสายให้สองสายก็คือตรงนี้นะคะ จะเป็นสายสั้นซึ่งถอดออกไม่ได้นะคะ สายต่อไปนะคะจะเป็นสายยาวค่ะ สายยาวที่สามารถถอดได้แบบนี้นะคะ ด้านในกระเป๋าจะมีทั้งหมด สาม ช่องแบบนี้นะคะ คือช่องที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ช่องที่สองตรงนี้ค่ะ แล้วก็ช่องที่สามจะเป็นซิปตรงกลางแบบนี้นะคะ ด้านข้างเขาก็จะเป็นทรงจีบแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงก้นนะคะก็ไม่แคบนะคะ สามารถวางตั้งได้ค่ะด้านหลังก็คือเป็นสีเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ เวลาเขาทำออกมานะคะ พื้นของเขาส่วนใหญ่ก็จะมีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนสีขาวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าที่แตกต่างออกไปก็คือตรงสายนะคะ แล้วก็ตรงสีของตรงก้นนะคะ ก็จะมีทั้งสีชมพูสีเหลืองสีฟ้า สีแดงอะไรคือมีหลากหลายสีมากๆนะคะ หรือว่าเป็นพวกลาย limited ต่างๆนะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถสะพายได้ทั้งหมด สาม แบบ เดี๋ยวจะลองมาสะพายให้ทุกคนดูนะคะ แบบที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือคล้องแขนแบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบที่หนึ่งค่ะ แบบที่สองถ้าเราเป็นคนที่ต้นแขนไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ รุ่นนี้สะพายสามารถสะพายขึ้นไหล่ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบสุดท้ายนะคะ ก็คือแบบ cross body นะคะ ซึ่งไซส์นี้เวลา cross ออกมาไม่ได้ดูเทอะทะนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดูใหญ่นะคะ คือมันจะอยู่ที่พอดีพอดีประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ รุ่นนี้นะคะอาจจะมีเข้าหลากหลายสีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่นึกไม่ออกว่าจะสั่งสีอะไรก็สามารถสั่งสีนี้เข้ามาได้เลยนะคะ สีนี้จะทำออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ ใครสนใจสามารถแอดไลน์ร้านนะคะ ไปสอบถามหรือสั่งซื้อได้ฝากติดตามใน Facebook Instagram แล้วก็ฝากดูคลิปอื่นๆนะคะใน YouTube ด้วย แล้วก็ถ้ามีใครสนใจอยากให้จอยรีวิวรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนราคาของใบนี้จะอยู่ที่ ห้าพัน อัพนะคะ จนถึง หกพัน ต้นๆเนาะ แล้วแต่รอบนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจณตอนนี้ก็สามารถไลน์ไปสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
One look and I breathe. One touch.